ทุกคนครับดูนี่สิวุ่นวายมาก โอ้ยจะเอาใส่กระมังก็เหมือนกับการจับปูใส่กระด้งนะครับเนี่ยสวัสดีครับวันนี้พบกับชินที่ช่อง chin studio นะครับวันนี้ผมมีข่าวร้ายจะมาบอกนั่นก็คือ นกหงส์หยกพ่อแม่พันธุ์สีเหลืองของผมที่ชื่อว่ามะม่วงและกล้วยหอมนะครับเขาหลุดออกไป ซึ่งเกิดจากตากล้องผมเนี่ยแหละครับไปเปิดกรงทิ้งไว้ไม่รู้นะครับว่าไปทำอะไรทำถึงได้เปิดกรงทิ้งไว้นะครับ แต่ว่า ก็รอตั้งแต่เช้าแล้วครับ ถึงตอนนี้ก็ยังไม่กลับมาเลยนะครับ ผมเนี่ยก็ได้เอากรงไปวางไว้ ใส่ข้าวใส่น้ำนะครับเผื่อว่าเขาหิวจะได้มากิน แต่ผมว่าตอนนี้ก็คงไม่ได้แล้วครับ เพราะตอนนี้ก็ตอนกลางคืนละผมว่าจะรอพรุ่งนี้นะครับ อาจจะมีนกกระจอกมาแทนก็ได้ ซึ่งเขาเนี่ยก็ทิ้งลูกของเขาไว้ให้ผมดูแลนะครับไม่รู้นะครับว่าทำไมต้องมาทิ้งภาระให้ผมด้วย ถ้าทุกคนอยากรู้แล้วนะครับว่าลูกเขาเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ นี่เลยเขาอยู่ในตะกร้านะครับจะได้เหมือนรังมะพร้าว แล้วตรงด้านล่างก็มี เป็นกระดาษนะครับเอาไว้รองนะ เปิดดูเลยกันเลยนะครับ ว้าวดูนี่สิครับน่ารักไหมครับ ซึ่งทั้งห้าตัวนี้ผมได้ตั้งชื่อให้เขาแล้วนะครับ ดูในนี้ไม่ชัดใช่ไหมครับเดี๋ยวผมจะอุ้มเขาออกมานะครับมีบอลอยู่สามลูกให้เขาเล่นด้วยนะครับ ไม่สิบอลหนึ่งลูกแล้วกระดิ่งอีกสองลูก มา มาเลย เอา เอาเขาจะมาหาผมครับสงสัยคิดว่า ผมเป็นพ่อแม่เขาแล้วมั้งครับ ผมเนี่ยต้องรับบทเป็นคุณพ่อแทนนะครับ มามามาทุกคนทุกคน ทุกตัวเลยออกมา ผมว่าน่าจะไม่ใช่ทุกคนนะครับเรียกว่าทุกนกดีกว่าครับ มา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  น้องเขาเนี่ยมีชื่อกันทั้งหมดแล้วนะครับ ซึ่งเป็นชื่อแบบง่ายๆเลยนะครับ ตัวที่โตที่สุดก็คือตัวนี้นะครับ ชื่อว่าน้องเอ จะมาทำไมทำไมไม่ไปอยู่ด้วยกัน แล้วตัวสีเหลืองล้วนนะครับ ก็ชื่อว่าน้องบี แล้วตัวนี้น้องซี เอ้ยไม่สิครับตัวนี้นะครับน้องซี ดี และอีอยู่ตรงนี้นะครับ โอ้ยชุมนุมกันเหลือเกิน โอ้ย ผมว่าจะเอาเขาใส่ในนี้นะครับโอ้ยวุ่นวายเหลือเกิน น้องเขามีกันตั้งห้าตัวนะครับเนี่ยโอ้ยเต็ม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 โอ้ ทุกคนครับดูนี่สิวุ่นวายมากโอ้ยจะเอาใส่กระมังก็เหมือนกับการจับปูใส่กระด้งนะครับเนี่ย ผมว่าเอาน้องเข้าใส่ตะกร้าเหมือนเดิมนั่นแหละครับดีที่สุดแล้วจะได้ไม่ต้องไปไหนโอ้ยกัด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 โอ้ยโอ้ย โอ้ยวุ่นวายวุ่นวายเพิ่งเคยวุ่นวายครั้งแรก โอ้ทุกคนเห็นความวุ่นวายหรือยังครับตอนนี้นะครับผมรู้สึกโอเคละ ผมขอพักสักพักหนึ่งนะครับไม่อยากเจอความวุ่นวายผมว่าเอาออกมาเทียตัวดีกว่านะครับ หนึ่งโอเคพักหนึ่งวิก็พอ ผมจะเริ่มจาก น้อง เอ เลยนะครับ นี่น้อง เอ นี่นะครับ น้อง เอ ก็เป็นพี่คนโตสุดเลยนะครับ เขามาซุกผมนะครับ แล้วเขาถีบทิชชู่นะครับ เออ ผมว่าเขาขี้อายด้วยนะครับเนี่ยน้องเอ เขามี สีเหลืองแต้มที่หัวด้วยนะครับ <laughs> เขารักแร้ผมเฉย ระวัง ระวังเหม็นนะ น้องเขาเนี่ยครับชอบมุดไปอยู่ที่แคบๆนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูเมื่ออยู่ที่โล่งกว้าง นี่ เห็นไหมครับ เขาจะไปอยู่ตรงนี้นะครับ สงสัย ผม สงสัยเขาคิดว่าผมเป็นแม่นะครับเพราะว่าเวลาเขาอยู่ในรังเนี่ย เขาจะให้แม่เขากกใช่ไหมครับ สงสัยอย่างนี้ก็อุ่นเหมือนกัน โอเคเราไปเอาน้องบีออกมากันดีกว่านะครับแล้วน้องเขานะครับก็จะชอบอยู่ที่มุมด้วย น้องบีออกมาได้ มามา จะปิดหรือไม่ปิดดีไม่ปิดดีกว่า นี่นะครับ น้องบี น้องบีครับเหลืองสุดเลยนะครับแล้วก็สวยมากน่ารักเลยเหมือนพ่อแม่เขาเลยนะครับเนี่ย โอเคนะครับไปดูตัวสุดท้ายเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวจะนานไปนะครับ นี่นะครับน้องสุดท้อง นี่หน่อยน้องสุดท้อง นี่นะครับน้องที่ตัวเล็กที่สุดนะครับ ผมรู้สึกว่า น้อง อี เนี่ยครับจะเหมือน น้อง เอ มากเลยนะครับเพราะว่ามีสีเหลืองแต้มตรงหัวนี่นะครับ แล้วหลังก็ออกจะเป็นสีเขียวครับ พี่น้องกันก็อาจจะเหมือนกันได้ ใช่ไหมน้องอี ผมว่าเอาเขาไปอยู่กับพี่เขาดีกว่านะครับ ผมว่าผมจะป้อนข้าวเขานะครับ ซึ่งผมใช้วิธีการแกะเมล็ดข้าวฟ่าง และ การป้อนข้าวนกหงส์หยกเนี่ยแหละครับที่ผมปวดหัวมากๆเพราะว่าจะต้องแกะเมล็ดข้าวฟ่างนะครับ ซึ่งก็ต้องใช้สมาธิในการคัดเมล็ดอีกนะครับทำเป็นชั่วโมงชั่วโมงกว่าจะได้แต่ละมื้อนะครับ ซึ่งผมก็จะเอาผสมกับน้ำอุ่นนะครับจะได้อุ่นๆเหมือนกินจากปากพ่อแม่เขานะครับแล้วก็จะมีน้ำอยู่นิดนึง ซึ่งผมเนี่ย จะไม่ได้ให้เขากินช้อนเหมือนกับข้าวปั้นและข้าวปลุกนะครับแต่ผมจะ จับมาแล้ว ให้เขากินแทนนะครับเป็นแบบนี้ครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับก่อนอื่นต้องเช็ดก่อน เช็ดมือครับ กลัวเปื้อน ตัวนี้นะครับชื่อน้องซีนะครับเดี๋ยวผมจะป้อนเขาให้ดูนะครับ นี่ กินใหญ่เลยนะครับ นี่นะครับทำมือเป็นตัวจีบอย่างนี้นะครับเหมือนนกครับ อ้าม นี่นะครับกินใหญ่เลย สงสัยเขาหิวมาก กิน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  อิ่มหรือยัง น้องเขากินเก่งมากเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะตัดภาพไปตอนที่เขากินเสร็จเลยนะครับ ตอนนี้นะครับผมป้อนอิ่มทุกตัวแล้วมาดูกันนะครับว่าห้าตัวนี้จะมีตัวไหนเชื่องกับผมไหมนะครับ ซึ่งถ้าพ่อแม่เขามานะครับผมก็จะให้เขาเนี่ยไปอยู่กับพ่อแม่เขานะครับดีที่สุดแล้วล่ะครับ แต่ถ้าพ่อแม่เขาไม่มาก็ เป็นลูกๆผมไปเลยนะครับ โอเคนะครับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย